มาศึกษาก่อน
เหรียญได้หรือไม่ได้
วันวันนี้วันนี้ได้เอาเครื่องนั้นมาไหมครับ
โอ้มันไม่มีครับเรื่องการดูดเงินไม่มียูทูบ
เอามาเรียบร้อย
ไม่มีไม่มี
เบอร์ไม่มีแล้ว
เลย
นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้า
จ้ะสรุปแล้วก็คือไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์โกกอะไร
เดี๋ยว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  stop ก่อน อาจารย์
โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปนะคะ
เดี๋ยว
ตอบก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยายพูดให้เสร็จก่อน
อืม
อ่า ถ้าสมมุติว่าดูดไม่ได้แล้วมันเพราะมันเป็นเพราะเหตุอะไรเราต้องไปชี้แจง
อืม
เราต้องไปบอกลูกเราว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ มึงอย่าหาเรื่องใส่เขา เราก็
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์โกโกไลนะครับ
ยายก็ยัง ยังเก็บไว้อยู่นะ เออ
แก้ปัญหาให้นะครับ
เก็บว่าเราไม่ต้องไป
เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ไปโทษเขาแต่เขาบอกว่าให้ไปถามก่อนแม่ เออ
โอ้ยบักภาคนี่มึงเขามาหาสแต็กที่ยังเดี๋ยวนี้
บักภาคสัน
อะ
อาที่บอกเนี่ย
บัก
เดือนเดือนที่แล้ว
ติดดินนี่ไหม
เราได้หลายแล้วพอเดือนถัดมามันก็ต้องลดเป็นปกติแล้วมันก็เริ่มนับของเดือนใหม่ครับ
ไม่
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เจ้าไม่ต้องเดือดร้อน คนเขาธิดาเจ้าคอยป้องป้องกันอยู่
มึงไม่ชอบมึงไม่ต้องเข้ามาหาก
เจ้าไม่ต้อง อันนี้
ู
เพราะว่า
บอกหลายครั้งแล้วนะครับ
โกโกไลน่ะเขาก็เป็นลูกชายยายเหมือนกัน
คือที่เขามันคือคนเขาไม่รู้จักเรื่อง
นะ
YouTube ครับ
ก็นี่แหละถึงมาถึงมาพูดบอกว่าบางคนเขาไม่รู้ แล้วบางทีมันเป็นเพราะเหตุใดเหรียญมันถึงลด เราจะได้รู้ไง
อืม
ถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกหรือเปล่า
ค่ะ
เหรียญมันลดมันเพราะอะไร คุณทำผิดอะไร หรือคุณไม่ถ่ายคลิป หรือคุณไม่ไลฟ์สด เราต้องไปบอกเขาโอเคไหม
ครับ
โอเค
เราก็ไม่ได้โทษใคร แต่ถ้าว่าคนคนนั้น จิตใจไม่ดีถ้าดูดได้จริงอะเลิกหมายความว่าแบบนั้น นี่ยายชี้แจงเลยเด้อ
นะครับ
เออ
คอยบอกนายยาย
มาว่าเลย
อ่ามึงเข้ามาหากูทำไม
ดูให้ยายหน่อยน้องก้าวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ยายนะครับ
เออมึงไม่ชอบกูนะมันต้องมึงต้องเข้ามา
เขาคิดฮอดเจ้า เขาคิดฮอดเจ้าเด้
นะ นะครับ
อ่ะยังไงต่อครับผม
กูไม่เคยเฝ้าบ้านใครนะครับ
เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละ
กูเฝ้าร้านของกู
เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละ ยายถึงมาถาม
นะ
แล้วยายถึงมาบอกยูทูบเบอร์ทุกคน
ว้าย
มันเหมือนลูกสาวคอยอยู่บอแต่ละช่องอ่ะ
เป็นเหมือนกันทุกคนครับช่องใหญ่ช่องน้อยเป็นเหมือนกัน
เรื่องมัน
อ๋อ
เรื่องมันมีอยู่ว่าก็คือ
ไม่เข้าใจ
เรื่องก็คือวันแรกเหรียญเรามีอยู่หนึ่งร้อยเหรียญ
อ่าแล้วมันลดมาห้าสิบเหรียญมันลดมากเลยอ่ะ
พอมาดู พอมาดูพรุ่งนี้เช้าเหลืออยู่ห้าสิบเหรียญ
เมื่อนี่เออ แล้วเมื่อวานนี้
กรณีแบบนี้เกิดขึ้นยังไงครับ กูกดไลค์
ก็เป็นกันทุกคน
เป็นทุกคนเหรอ
ครับมันมันไม่ใช่
แต่ยายก็ไม่ได้ตรวจสอบของยายนะว่าลดหรือไม่ลด
พอยอดจริงๆมันเราต้องไปดูเป็นรายเดือนมันครับ ถ้าไปดูในหน้านั้นมันมันขึ้นลดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงปกติ
แล้วแล้วทำไมต้องลดเพราะว่าเราเราถ่ายคลิปอยู่ทุกวัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ
ไหนไหนผมขอดูโทรศัพท์หน่อยครับ
อืม
มึงไม่ต้องหัวเราะ นะ จะบอกให้นะบักคำ
อืมบักหำ
ดูตลอดอายุการใช้งานนะกัปตัน
นะมึงมามากูมึงไม่ต้องเข้ามาหากู
เพราะว่าค่อยจะมาให้เจ้า
คราวที่แล้วเ
อ่า
ชื่ออะไรช่างพงคนเนี้ย
ซน่าก็โดนด่า
บักคนเดิน
เอา
เพราะเรื่อง
ดินบักคนติด
บัญชีด้วยเด้อ
เหรียญเนาะ
ดินนี่
เห็นมาทุกวัน
ฮะ
อ่ะแค
มันหนึ่งอ๋อเน็ต
อ่า
ปบัญชีให้เขาด้วยวันนี้
ไม่มีเหรอ
ครับ
ค่อยเอามาแล้วบัญชีเรียบร้อย ค่อยนั้นต้องการให้
ทำไมยังบัญชี
เอาก็
ไม่มีเน็ตป่ะครับ
ไปใช่เด้ บ่มีนะมาเชื่อมให้แน่
อ๋อเขาได้พินแล้ว
อ๋อนี่นี่มีแล้วมีแล้ว
เพราะว่าหมายเลขบัญชียังไม่ได้เข้า YouTube ค่ะ
ไม่ได้ด่าใครครับด่าบางคนเดินดินนี่ครับ
อ๋ออันนี้ที่มันเหลือห้าสิบเก้าแบบนี้ใช่ไหมครับแม่ ใช่ครับ อันนี้ที่มันเหลือห้าสิบเก้านี้ใช่ไหมครับ
เรือไหมอันนั้น
คือ
อันนี้
แจ้งเตือนว่า
เปลี่ยนภาษาไทยให้เขาได้
เขาเขาโอนเงินให้เราเราแล้ว
เก้า
แค่นั้นครับ
แค่นั้น
หลักฐาน
นี่
ไม่มีอะไร
อันนี้คือของจริงมันอยู่นี่
ไหน
นี่ใช่ไหม
ของจริงมันหนึ่งร้อยสามสิบห้า
เกิดอะไรขึ้น
แสดงว่ามันไม่
เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่เขาต้องกดดูตรงนี้
อันนี้ล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไปดูข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้
เราแค่
บล็อกมาเลยช่าง
นะครับเนาะ
ก็อยากให้โอกาสนะครับ
ยี่สิบแปดวันมันจะตัด
ขึ้นมา
อ่าเจ้าเจ้าให้ภาษาไทยให้เขาได้บอกเขาจะได้รู้
ขอบคุณค่ะ
มาไม่ทันเพื่อนตลาดไปแล้ว
เอาเป็นเงินบาทเนาะ
ครับผม
โอ้โหจบเลย
ไม่วันนี้ยายก็มาให้กับตันเอาหมายเลขบัญชีเข้าไปให้เขาเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
ไอ้เซนผมว่า
ไม่คือด้านหน้า YouTube นะคะมันจะ
มันน่าจะตัดแล้วแหละ
ขึ้นลงขึ้นลงเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าจะต้องไปดูที่
ไม่ไม่
ของเดือนค่ะ
โกโกไลเขา
นะคะ
ยายก็ไม่ได้โทษใครแต่ว่ามาปรึกษา
เพราะว่าของแอนก็มี
ว่ามันเป็นเหตุอะไร
แต่
มีคนดูดหรือคนไม่ดูดแบบนี้นะไม่ได้โทษ แต่ว่า
อันนี้คือ
พ่อแม่พูดมานี่เรารู้เลย
แค่ตรงนี้อ่ะมันดูไม่ได้ครับ
ดูไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
มันแค่ยอดขึ้นแค่ยี่สิบแปดวัน
หาซอกกันหาซอก
ค่ะ แม่ดูตรงนี้ไม่ได้
วันมันก็เหลือแค่นี้เนาะ
ของลูกสาวบ่แม่นลูกของของ
อันนี้อธิบาย
ยาย
อธิบายให้ลูกสาวฟังด้วยก็คือ ยี่สิบแปดวันมันจะขึ้นได้แค่นี้เราต้องแตะตรงนี้ครับ ตลอดอายุนะครับดูที่ตลอดอายุ
เกิดอะไรขึ้นโกโก้อะไร
เออแม่ต้องไปดูตรงนู้น
เพิ่งมาครับ
อ้าวเพิ่งมาเหมือนกันเหรอ
ก็คือเหรียญนะไม่ได้ไม่ได้หายไปไหน
อันนี้ก็นี่นะคะไลฟ์นี้นะคะมัน
เหรียญมันไม่ได้หาย
มันก็ไม่ได้มีอะไรค่ะไลฟ์เพราะว่าแม่แก
ของทุกคน
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า คือหมายความว่าเหรียญมันไม่ไม่ได้หายลูกสาวค่อยน่ะ
ดูไม่เป็น
มันดูบ่เป็น
ครับผม
ค่อยก็เลยเขาก็มาว่าให้ค่อยจริงหรือเปล่า แล้วบัดนี้ เอฟ ซี บางช่องก็มาว่าให้โกโกไลท์ค่อยก็
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่มีใครมาเอาไปได้หรอก
ไม่ยาย
สามารถ
บอกอีกอย่างหนึ่งยายนิงก็บอกว่าคนที่ทำช่องดูดไปว่าห่วยคนก็เลยวุ่นวายมาหาเจ้าตัวเนาะเพราะฉะนั้นนะยายยายนี่ถูกเลยนะยายถึงมาพูดนะยายถูกแล้ว
ได้ไม่ต้องคาใจ
เออจะได้ไม่ต้องคาใจทุกช่องไง ยายก็ไม่โทษใคร มันหมายความว่าอะไรมันดูดได้หรือดูดไม่ได้
ไม่มีทางครับที่จะดูดเงินได้
โอเค
เข้าใจเนาะนี่พอเราดูที่ตลอดอายุมันก็จะ
ยายนะยายบอกว่าจะจะไปว่าให้เด้อไม่ต้องไปว่าให้ เพราะว่าโกโกไลท์เขาก็
ไม่ทำ
ไม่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 ยายมั่นใจเลยว่าไม่แน่นอน
ครับผมเพราะมัน
แต่บางช่องนะก็คือว่าล่ะคนป่วนกับคนไม่ป่วนเนาะแต่เราก็ต้องรู้กัน เพราะว่าเรามา
ว่าแบบนี้ก็มีปัญหาสิ
อ๋อก็นั่นน่ะสิบางคนบางคนเขาก็บอกว่า เออ ผ่านไปโอ้ยบริผ่านนะสำหรับยายลงนี่ไม่ผ่านด่ามาด่ากลับไม่ถูกเรื่องจริง
ก็คือเนาะสรุปประมาณนั้นเนาะโกโกไลท์เนาะ
ครับผม
สรุปคือเรียกอะไรครับที่
ก็มันไม่หายครับ ก็ยังอยู่ในนั้นแหละ
เหรียญใช่ไหม
ที่กัปตันเปิดให้ดู
เออรู้แล้ววันนี้มันไม่หายแต่เราไปดูอีกหน้าหนึ่งหน้าปลอมกับหน้าไม่ปลอม เพราะฉะนั้นนะยูทูบเบอร์ทุกช่องนะต้องตรวจสอบให้รายละเอียด
คอนเทนต์หาเงินอะไร
ใช่ไหม
ครับผม
ต้องรายละเอียดไหม
ครับ
เออ ต้องรายละเอียดอย่าคิดว่าช่องตัวเองนะคะดูดเหรียญไปได้ ดูดได้แต่เหรียญคือผมมาดูดกูมั่งวะ
เออไอ้จำเลยมีเมียหรือยัง
เนี่ยเราเราดูดไม่ได้หรอก
ไม่มีทาง
เออโอเคนะยูทูบเบอร์ทุกช่องหรือทั่วโลกทั่วประเทศไทยนี่ มันจะดูดไม่ได้ค่ะ
มีแล้วมีแล้วจะเอาทำไม
นี่ ปรึกษาแล้ว
เอามาดิ
เลขา
มากกอกดิ
ทั้งสองคน
อย่าอย่าคอมเมนต์
เพราะฉะนั้นนะยายยายก็ไม่เข้าใจเนาะเขาก็โวยวายยายก็บอกว่าเดี๋ยวไป ไปตรวจสอบให้ยูทูบเบอร์หน้าบ้านลุง
ถ้าคนทำช่องใหม่ๆอ่ะต้องเจอทุกคนครับ
เข้าใจไหม
จำเป็นทุกคน
เขาเขาไม่เข้าใจไง
ชื่อก็น่ากลัว
เขาไม่เข้าใจแต่ช่องยายนะบ่มีใครดูดหรอกเพราะว่ายายนี่เป็นฮอลลีวูดซูเปอร์สตาร์
มันต้องแบบนี้ยายต้องคุยกันก่อน
นั่นแหละ
เออเนาะ
มีอะไรก็มาถาม
มาถามได้
ก็นี่ไงยายมาถามแล้วนี่
นะครับครับ
คนทั่วโลกจะได้รู้ไงว่ามันดูดบ่ได้มันจูบได้อยู่ เออ ถูกไหม
ครับ
อันค่อยพิดมองไหนดีแล้วค่อยมาน่ะ
ครับผมดีกว่าคิดไปเอง
เออดีได้ดีแต่ว่ายายคิดไปเองมันไม่มันไม่อนุนิไหน
ครับผม
อืมแล้วค่อยก็ไปเปิดบัญชีให้ลูกสาวค่อยเรียบร้อยแล้วค่อยจะให้กัปตัน
ทำผัวทำไม
อ่า
ดีแท้
เอาบัญชีเข้าไปในอันนั้น
ครับผม
ในอันนั้นนะ
ไม่ต้อนรับไอ้จำเลย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นนะนะเพราะฉะนั้นนั้นเรื่องนี้คือโมฆะเป็นไปไม่ได้นะคะยูทูบเบอร์ซุกซ่องนะฟังเด้อยายลองบอกว่า เป็นไปไม่ได้เขาที่จะมาดูดเหรียญดูดอะไรของเรา
เหรียญ
แล้วในช่องเรานี่ในบัญชีนี่ไม่มีใครไปเบิกได้นอกจากเรา
แม่ลูกสาวสวยเอาคนไม่ดี
เข้าใจไหมคะ นอกจากเราไปเซ็นเล็บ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 แบบนี้ได้ คนอื่นจะปลอมแปลงลายมือเราบ่ได้เด้อ
โอ้เหรอ
นี่นะดีแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ